เอาแล้วครับผมก็สวัสดีครับมาอยู่กับผมเล็กคือนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กันใน map Beast Force ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆนะผม Solo บอสทุกตัวนะฮะแล้วก็ให้ระดับความยากของบอสตัวนั้นๆนะครับผมว่าอยู่ในระดับไหนนะฮะโอเคนะบอสตัวแรกที่ผมจะมาโซโล่ก็คือบอสหมายเลข9นะผมไคจูหมายเลข9เลยนะนี่เกิดแล้วนะเรียบร้อยแล้วก็มาซัดกันนะครับ ผมประเมินคร่าวๆนะจากหลังจากที่สู้กับไคจูหมายเลข9มาหลายตัวนะผมก็ ค่อนข้างประเมินให้มันอยู่ในระดับกลางนะครับผมไคจูที่โอ้ยบอสที่สู้ยากนะผม โอเคนะแต่เรามาดูกันว่า patch ล่าสุดเนี่ยตัวบอสไคจูเนี่ย หมายเลข9นะผมค่อนข้างจะยากระดับไหนแล้วนะ โอเคนะผมอุ้ย ที่ผมสู้ตอนนั้นเนี่ยบอสไคจูเนี่ยมันจะ skill อมตะรัวๆเลยใช่ไหมแต่ตอนนี้ไม่ใช่นะผมจะเป็น skill ที่เอาไว้ยิงรัวๆแทนโอ้แล้วก็ดูด้วย อุ้ย เอาละผมว่าค่อนข้างจะสู้ยากแล้วอันนี้ โอเคแล้วนะผมอุ้ยค่อนข้างสู้ยากเลยนะครับ เหมือนจะอัพมาใหม่นะครับล่าสุดนะ บอสตัวนี้นะครับน่าจะถูกปรับมาใหม่แต่เลือดน้อยนะผมเป็นบอสที่เลือดน้อยที่สุดในเกมตอนนี้นะ แต่ตีแรงมากนะผมบอกเลยว่าบอสหมายเลข9เป็นอะไรที่นี่โอ้โหตีไอ้ท่ายิงเนี่ยโคตรโกง บอกอุ้ยแล้วยิงรัวมากเฮ้ยยิงรัวเกินเฮ้ย แล้วก็ดูดด้วยนะผมเอ้ยโกง โหรู้สึกว่าเหมือนจะโกงกว่าเดิมด้วยเนี่ย ผมยังรู้สึกว่าตอนใช้ skill อมตะรัวๆยังรู้สึกไม่โกงขนาดนี้นะอุ้ยอุ้ยเรียบร้อยเลยผมโดนจับ หายแล้ว ยากแล้วนะผมตอนนี้นะ ผมรู้สึกว่าไคจูตัวนี้ยากมากแล้ว นะครับต้องแปลงร่างแล้วนะ ตบ skill E skill ดูดเลือดไปนะผมต้องดูดเลือดนะครับไม่งั้น แย่ผมแย่แน่ ผมแย่แน่ถ้าไม่ดูดเลือดผมแย่แน่ ตีเข้าไปครับต่อยเข้าไปต่อยให้ stun ต่อยให้ติด stun ต่อยให้ติด stun นะผมเราก็ใช้ skill เอ้ย โอ้โหแล้ว skill ยิงรัวจังอะ skill R นะผมจับให้โดนแน่นๆเน้นๆนะผมจับให้โดนเน้นๆ เฮ้ย โกงโกงโกงเกิน โห ไอตัวนี้นะผมค่อนข้างจะอันตรายสุดๆไปแล้วตอนนี้ ทำสิโอเคจับนะผมแนะนำให้จับตอนที่ติด stun นะผมถ้าใครตัวบอสติด stun เนี่ยมันจะจับง่ายโอ้ยโห 4 5คือต่อยให้ครบ5แล้วติด stun แล้วก็จับนะผมโอ้โห ผมว่าให้ยากสุดเลยตัวนี้นะครับยากจริงใคร คิดไม่ออกว่ามันยากยังไงนะครับลองไปสู้เองนะ ค่อนข้างยากเลยนะครับผม จับต่อยจับไม่โดนอีกเอาต่อยไปต่อยไปต่อยไป heavy punch เอ้ย มันไม่ heavy อะ นะครับ ก็คิดดูแล้วกันนะผมว่า บอสตัวนี้สามารถทำให้ผมต้องแปลงร่างเป็นไคจูนะครับแล้วก็กินเลือดไคจูผมไปครึ่งหนึ่งทั้งที่ผมเป็นไคจูดูดเลือดนะครับ ก็อยู่ที่ step ด้วยนะอยู่ที่ step อยู่ที่ นะครับการโจมตีของเพื่อนๆนะแบบว่าว่า step ของเพื่อนๆเนี่ยเก่งขนาดไหนดีขนาดไหนนะผมอาจจะไม่ต้องแปลงร่างเป็นไคจูก็ได้ นะฮะแต่ผมคิดว่ายังไงบอสตัวนี้สำหรับผมก็โกงนะครับผม โกงเป็นอันดับต้นๆเลยอะนะครับของบอสในแมปนี้นะฮะ ก็ ประมาณนี้นะผมสำหรับบอสไคจูหมายเลข9เป็นบอสที่ค่อนข้างจะโกงเลยเลือดน้อยก็จริงแต่แลกมากับการโจมตีที่โคตรจะแรงนะครับโหผมต้องแปลงร่างเลยนะ โอเคนะครับไปแล้วก็ไปดู บอสตัวต่อไปที่ผมจะไปโซโล่กันเลยนะฮะโอเคนะผมบอสตัวต่อไปที่เราจะมาโซโล่ก็คือบอสไคจูหมายเลข10นั่นเองนะฮะ บอสตัวนี้นะผมคิดว่าเป็นบอสที่ง่ายที่สุดแล้วนะผมในการโซโล่นะ แล้วก็มาลองดูกันนะผมก็จะใช้อาวุธของตัวไคจูหมายเลข2นะผม แล้วก็ Dimension ของชิโนมิยะนะครับผมโอเคเรามาเริ่มซัดกันเลยดีกว่านะผมตี combo ไป skill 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 E skill R นะผมต่อยไปตุ๊บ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  skill C นะผมตึ๊บ นี่ตูมชีเข้าไป2 3 4 5 เราต่อย combo เพื่อคลิกขวานะผมคลิกขวาของ ตัวอาวุธเนี่ยแรงนะผมก็เลยเอ้ยผมโดน stun นี่นะผมตีเข้าไป1 2 3 4 5นี่นะผมตะค่านี้นะผมติดคีนะแรงมากนี่แล้วก็กด skill ไปนะผมตุ๊บตุ๊บตุ๊บ skill E skill ต่อย skill C ตูมพ่นเข้าไป1 2 3 4 5ตุ้มคลิกขวาได้1ที skill นะครับผม นี่ตุ้มตุ้มตุ้มต่อยต่อยต่อย แล้วก็รัวรัว combo ไปเลยใส่ไปเลยอุ้ยนี่นะผมเป็น ulti นะเมื่อกี้ คลิกขวาได้แล้วตูมคลิกขวาเพื่อดูดเลือดนะผมเราจะตีแรงขึ้นแล้วดูดเลือดนะผม 10% ผมก็เลยตับ combo ต่อยคลิกขวานะ โอเคนะครับนี่แล้วก็กด skill E ไป skill R ตับปุ๊บปุ๊บต่อยต่อยเข้าไปต่อยเข้าไปปุ๊บปุ๊บคลิกขวาปุ๊บดูซิว่าผมจะเสียหลอดเลือดสักหนึ่งหลอดไหมนะผม หรือว่าอาจจะเอาชนะเจ้าหมอนี่ได้โดยไม่ต้องใช้เลือดนะผม เฮ้ยผมว่าผมต้องใช้เลือดละ ไม่ได้ละอันนี้ โอเคต่อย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  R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  skill C ต้มชีเข้าไป2 3 4 5 heavy ต่อยปุ๊บปุ๊บดูดเลือดแล้วโอเค skill R ต่อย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 เฮ้ยเฮ้ยผมไม่ต้องใช้เลือดนะเนี่ยเอาไปทำไปเล่นไปอุ้ยโดน stun อุ้ยอุ้ยเอาโชว์ดีกว่านะผมเริ่มโดน stun รัวๆแล้วโอเคเวลาบอส <laughs> <laughs> เวลาบอสเลือดเหลือน้อยนะผม อาจจะโดน skill แบบเมื่อกี้ได้นะผมแบบรัวๆแบบ skill รัวๆเมื่อกี้นะ ก็นะผมให้ใช้ยาไว้ก่อนนะปลอดภัยไว้ก่อนนะนี่แล้วก็ตีไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็ใช้ร่างคนนะผมสู้จนกว่าจะหมดหลอดยานะผมแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นไคจูนะนี่นะผม จริงๆอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนเลยก็ได้นะผมนี่ตูมนะ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะ สำหรับการโซโล่ไคจูหมายเลข10ซึ่ง ผมคิดว่านะผมไคจูหมายเลข10เป็นบอสที่โซโล่ง่ายที่สุดแล้วนะผมในบรรดาบอสทั้งหมดนะ โอเคนะผมเรา ก็ไปโซโล่บอสตัวต่อไปกันเลยนะโอเคนะผมบอสตัวต่อไปที่เราจะไปโซโล่ก็คือบอสอิซาโอะนะครับผมหรือว่าบอสกองหัวหน้ากองบัญชาการ หน่วยล่าไคจูนะฮะที่ใช้อาวุธนี่ไคจูหมายเลข2นะผมใช้อาวุธ number เลยนะ โอเคนะพื้นที่ที่เราจะไปหาเขานะผมก็จะอยู่ ตรง เยื้องๆกับลานจอดรถขนาดใหญ่ตรงนี้นะผมอยู่ทางซ้ายนะฝั่งซ้ายนะถ้าหันหน้ามาทางตรงอย่างนี้นะฮะ อ่ะหรือว่าขยับมาตรงนี้สักหน่อยนะผมเราก็จะเห็นทางที่เหมือนคล้ายๆทางออกนะผมหรือว่ารถบรรทุกหรือว่า quest นี้นะครับอ่ะ โอเคนี่ก็มาตรงป้อมแดงๆตรงนี้นะผมกับ NPC ตัวนี้แล้วเราก็คุยกับเขานะ แล้วก็เข้าไป นี่จะเป็นพื้นที่ที่บอสอิซาโอะเกิดนะฮะเราก็ไปลุยกันเลย โอเคนะฮะ ดูซิว่าผม จะสามารถจัดการบอสอิซาโอะได้ภายในเวลากี่นาทีนะ โอเค แล้วก็เข้าไปข้างในได้เลยนะครับ ตัวบอสอิซาโอะเนี่ยจะมี จุดพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือเขาจะเพิ่มเลือดนะผมขึ้นมาอีก 7,000 หรือ 8,000 นี่แหละนะผมเวลาเลือดเขาเหลือน้อยนะโอเคมาเราก็เริ่มกันเลยนะผมใส่ combo ก่อนเลยปุ๊บผมมาคลิกขวานะตุ๊บ skill E skill R แน่นอนว่าใช้ทุก skill แน่นอนนะครับไม่ต้องห่วง สำหรับคนดูทำไมไม่ใช้ skill นะครับนี่ผมใช้แล้วนะเพราะว่าตอนนั้นไม่ได้เอานี่ไงไม่ได้เอา division ของ อิซาโอะมานะผมชิโนมิยะ แล้วก็ตีไปเลยนะผมเน้นให้ใช้ skill นะ เพราะ skill นั่นแรงนะครับ skill เนี่ยจะแรงได้จากตัวของ stat นะผม instinct นะผมแล้วก็ตัวของ stat agility ด้วยนะถ้า2 stat นี้ตันนะผมแน่นอนว่าจะตีแรงนะครับทำให้ skill เราตีแรงขึ้นเยอะมากเลยนะฮะ นี่เราก็ตีไป2 3 4 5ปุ๊บตีเข้าไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บต่อยไปแล้วปุ๊บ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 ตุ้ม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 เพิ่มเลือดนะผมแนะนำให้เพิ่มเลือดนะ ตัวอิซาโอะเนี่ยก็จะอยู่ในบอสที่มีระดับความยากค่อนข้างยากเลยนะ สำหรับผมนะ เพราะว่าตัวบอสเองเนี่ยมี skill ที่สามารถหลบ skill ได้และแถมยัง damage แรง และก็เวลาเลือดเหลือน้อยเนี่ยจะมีเพิ่มเลือดขึ้นมาอีกนะผมน่าจะเลือดเหลือประมาณสักต่ำกว่า 10,000 นะผมจะเพิ่มเลือดเด้งขึ้นมาอีก 7,000 นะเดี๋ยวลองดูนะ อุ้ยโอเคนะผมตอนนี้ผมต้องเพิ่มเลือดละค่อนข้างอันตรายเลย ไม่รู้ว่าต้องแปลงร่างเป็นไคจูหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะลองดูนะว่าผมจะสู้โดยที่ไม่แปลงร่างเป็นไคจูได้ไหมนะ โอเคอุ้ย โดนนะผมโดนละผมโดนละ1 2 3 4 5โอเคคลิกขวาตี skill R โดดหลบนะผมใช้ skill พวกนี้หลบได้นะ skill R หลบได้นะผม นี่ถ้าเลือดต่ำกว่า 10,000 นะผมน่าจะเพิ่มเลือดขึ้นมา ปูมตีเข้าไปนะผม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยต่ำกว่า เฮ้ยนี่ไงครับผมกลับไปเป็น 17,000 ละนี่ไงนะผมค่อนข้างเกรียนเลยตัวนี้ ถ้าเพิ่มเลือดขึ้นมาอย่างนี้นะผมตัวอิซาโอะนะครับจะเป็นบอสตัวเดียวนะที่มีเลือดเยอะที่สุดในเกมนะครับตอนนี้ ถ้าบวกเลือดที่เพิ่มขึ้นมาด้วยนะผมประมาณ 9,000 ถึง 10,000 ได้เลยนะ ตัวอิซาโอะจะมีเลือดรวมอยู่ทั้งหมดประมาณ 44,000 นะครับเยอะที่สุดในเกมนะตอนนี้นะ อันนี้ผมรวมเลือดที่เด้งขึ้นมาเพิ่มด้วยนะฮะ เลือดปกตินะ 35,000 แต่เลือดที่เด้งเพิ่มขึ้นมาก็ ประมาณ 9,000 ได้ นะครับ ก็บวกเพิ่มเข้าไป ก็ ค่อนข้างถึกเลยตัวนี้ แต่ถ้ามีอาวุธที่ผมใช้อยู่กับตัว Division ของชิโนมิยะนะผมก็ ไม่ยากเท่าไหร่ในการ solo queue โดยที่ไม่ต้องแปลงร่างเป็นไคจูนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเพิ่มเลือดอีกหลอดหนึ่งหลอดสุดท้ายแล้วน่าจะพอสู้ได้โดยไม่ต้องแปลงร่างนะครับ โอเคปุ๊บปุ๊บเราก็ต่อยไปตุ๊บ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  skill ไปให้หมดนะผม skill ไปให้หมด skill C ชาร์จไปด้วยนะครับนี่ตีไป พอ buff หมดก็ให้ต่อยทำ buff นะครับ นี่ปุ๊บ หลังจากนั้นก็ใช้ skill ต่อได้เลยปุ๊บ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  ฉีดเลยหายไปซะนี่นะครับก็ประมาณนี้อ่ะเนี่ยตัวบอสที่เป็นคนนะผมจะ drop unit dog tag ด้วยนะฮะ ประมาณนี้นะผมสำหรับบอสอิซาโอะนะก็โซโล่ได้โดยไม่ต้องแปลงร่างเป็นไคจูหมายเลข10นะครับ ก็ใช้เลือดไป3หลอดพอดีเลย นะแล้วก็เลือดอีกนิดนึงยังเหลือเลือดอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ผมให้บอสอิซาโอะอยู่ในระดับยากนะครับผม ก็ค่อนข้างยากเลยเพราะด้วยเลือดที่เยอะนะครับผมและแถมมีการเด้งเลือดเพิ่มขึ้นมาอีกหลังจากเลือดต่ำกว่า 10,000นะครับก็ให้เป็นบอสที่มีระดับความยากอยู่ในยากเลยนะฮะ แต่เราก็ไปดูบอสตัวต่อไปที่ผมจะไปโซโล่กันเลยนะฮะ โอเคนะผมก็บอสตัวต่อมาที่ผมจะมาโซโล่นะผมก็จะเป็นบอสนิโคลัสนะตัวนี้เป็นบอสที่ สามารถทำ quest ตัวปืนคู่ได้ด้วยนะครับผม โอเคมาแล้วก็มาเริ่มโซโล่กันเลย นะครับบอสตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะน่ารำคาญนะผมตอนที่เขาใช้ skill ปืนนะ โอเคเรามาตัดกันเลยนี่นะผม1 2 3 4เราเริ่มเปิด buff ก่อนเลยแล้วก็ skill อัดเลยนะผม ปุ๊บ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 แล้วก็ skill combo ไปตุ๊บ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 อ่ะเวลา buff หมดก็ให้แนะนำนะผมแนะนำให้ทำ buff นะต่อยต่อยแล้วก็ทำ buff นะผมนี่แล้วเราก็ใช้ skill นะครับ โอเคเนี่ยเวลาเขาใช้ไอ้ท่านะผมที่มันถอยหลังไปเนี่ยมันค่อนข้างจะน่ารำคาญเลยนะครับผมเพราะว่า เขาไม่รับ damage ด้วยนะ นี่นะผมอุ๊ยเนี่ยเราก็จะมีการกระเด้งด้วยนะครับ ค่อนข้างจะยุ่งยากสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูกันว่าผมจะ ต้องแปลงร่างเป็นไคจูหรือเปล่านะครับโอเคไปตีไป ตีไปก็ตบไปอุ๊ยอันนี้เขาใช้ ulti แล้วเนี่ยนะผมตอนที่ใช้ ulti เนี่ยต้องหลบนะครับแนะนำว่าให้เดินหลบอย่างนี้เลยนะ นี่เพราะว่า เป็น ulti ที่หลบง่ายนะผมแต่ก็ถ้าโดนก็เจ็บหนักซึ่งตอนที่ บอสใช้ ulti นะผมบอสตัวบอสเองก็จะเป็นอมตะด้วยนะ นี่นะผมเนี่ยแนะนำว่าให้หยุดแล้วเดินหนีเดินหลบนะครับ ทิ้งระยะ จากตัวมอนที่อยู่ในจุดเก็บซากด้วยอ่ะโอเคเราก็ตีต่อได้เลย นะครับ ปุ๊บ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  skill ไป skill อัดให้หมดนะครับเนี่ย พอบอสใช้ skill กระโดดหลบนะผมนี่เนี่ยหรือว่าท่านี้นะผมเขาจะเป็นอมตะนะก็คือไม่โดน damage นั่นเองผมก็เลยต้องหลบก่อนนะต้องทำได้อย่างเดียวคือหลบนะครับปุ๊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 บอ่ะ หลังจากนั้นก็ซัดต่อได้เลยนะครับ เพิ่มเลือดแล้วผมต้องเพิ่มเลือดละ ตี1 2 3 4 5โอเคตีปุ๊บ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 คลิก skill E skill R แล้วก็ skill C ชาร์จตีโอ้ยครึ่งหลอดแล้วนะผมเอาอีกแล้ว ulti อีกแล้ว โอเคนี่ก็เป็นบอสตัวใหม่นะครับที่มาใหม่ในอัปเดตล่าสุดเลยนะครับ ซึ่งค่อนข้างเป็นบอสที่น่ารำคาญอยู่ <laughs> น่ารำคาญเพราะตีเนี่ยบางมันไม่ค่อยโดนนะครับเนี่ย เวลาทำอย่างเงี้ย เวลาแกทำอย่างเงี้ยฉันตีแกไม่ค่อยโดนเลยนะตีเข้าไป ต่อยเข้าไป skill เข้าไปนะครับผม ตีเอาให้หมด skill ให้หมด บอสตัวนี้ก็มีบอสมีเลือดพื้นฐานนะครับผมมากกว่าบอสอิซาโอะนะครับอยู่500นะ ก็บอสอิซาโอะ 35,000 ตัวนี้ก็มี 35,500 นะ แต่อันนี้ก็เป็น เลือดพื้นฐานนะผมไม่ใช่เลือดทั้งหมด เป็นเลือดทั้งหมดของบอสตัวนี้แล้วแหละ <laughs> นะครับตัวอิซาโอะเป็น skill พิเศษนะเป็น passive ของบอสนะ อุ้ยโอ้โห อยู่ดีก็เป็นอมตะเฉยเลยอ่ะโบโรเฮ้ยผมโดนยิงผมโดนยิงฟรีผมโดนยิงฟรี ตีเข้าไป ยิงฟรีเหรอยิงฟรีเหรออย่ายิงฟรีดิ อย่ายิงฟรีดิเพื่อนรับไปซะ ตี skill ไปอุ้ยทำไมรู้สึกมันโดนยากๆนะ นี่แหละผมคือความน่ารำคาญบอสตัวนี้ นี่หลบไปอุ้ยโอ้ยยังโดนอยู่ นี่ขนาดผมหลบแล้วนะยังโดนอยู่ยังโดนอยู่ skill R skill E ต่อยรัวๆ skill C ชาร์จยิง โอ้ยโดนหลบอีกแล้ว นี่คลิกขวาไปต่อยไป skill E ไปต่อยไป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเพิ่มเลือดนะผม ไปตี1 2 3 4 5ตีคลิกขวา skill E รัวๆต่อยหลบขึ้นฟ้า skill C โหมันหลบเอาอีกแล้ว โอ้ยโหแล้วผมโดนไงมันจังหวะผม skill เสร็จพอดีอะ ตีโอ้ยได้คีนะผมได้คลิกขวาก็แรงอยู่ โอเคตี skill C ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ยหลบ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  skill นี้ต้องหลบนะครับโอ้ย ตีคลิกขวาตี skill E ปุ๊บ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  skill R ตุ๊บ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  skill C ฉีดฉีดฉีดเลยฉีดฉีดฉีดโอเค ต่อยต่อยรัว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 1 2 3 4 5โอเคคลิกขวาปุ๊บโอเคนะครับผมโอ้ นะครับ โอเคประมาณนี้ นะครับสำหรับบอสนิโคลัส ผมก็ให้จัดอยู่ในระดับที่ยากนะ ค่อนข้างยากเลยนะครับด้วยการที่บอสตัวนี้เนี่ยมี skill หลบค่อนข้างเยอะ นะครับทั้ง skill เด้งหลังเด้งแบบยิงเราแล้วก็เด้งไปข้างหลังแล้วก็ทำเราก็เด้งนะฮะถอยหลังนะครับมีทั้ง skill knockback แล้วก็ skill หลบในตัว แถมมี ulti ที่เวลายืนชาร์จเนี่ย เป็นอมตะอีกต่างหากนะครับ ก็ ทำให้ผมเสียยาไป3หลอดนะผมกับเลือดที่เกินครึ่งนะลดไปเกินครึ่งแต่ยังไม่สามารถทำให้ผมใช้ไคจูได้นะ อันนี้ก็สำหรับคนที่มี stat เยอะพอสมควรนะผมตันเกือบหมดนะครับ เอาเวลา damage ของเรานะผม damage skill เราจะแรงขึ้นด้วยนะครับจาก agility ด้วยนะ จาก intellect เนี่ยก็บวกนะผม skill power เราแล้วใช่ไหมนะฮะ ตัว agility นะครับก็จะบวก เพิ่มเปอร์เซ็นต์ damage ของ skill เราไปด้วยอีกนะครับแนะนำว่าฟาร์มให้ตันนะหรือว่าเป็นทางที่ดีก็คือตันให้หมดนั่นแหละ <laughs> มันก็เป็นอย่างไรอยู่แล้วเนาะนะครับ อ่ะประมาณนี้สำหรับบอสตัวนี้นะครับผมก็ให้อยู่ในระดับที่ยากนะ ยากกว่าอิซาโอะอีกนะฮะ บายก็เป็นบอสตัวใหม่เนาะโอเคนะบอสตัวสุดท้ายที่ผมจะไปโซโล่ก็คือบอส narumi นะผมไว้เจอกัน นะครับบอสกับบอสตัวสุดท้ายนะ โอเคนะผมก็มาถึงบอสตัวสุดท้ายกันแล้วนะผมที่ผมจะมาโซโล่นั่นก็คือบอส narumi นั่นเองนะฮะเราก็มาเริ่มซัดกันเลยดีกว่านะครับบอส narumi ก็เป็นบอสตัวใหม่นะเหมือนกับตัวของนิโคลัสนะครับแต่ผมรู้สึกว่าบอส narumi เนี่ยค่อนข้างจะเก่งกว่านะโอเคเรามาซัดกันเลยนะผมปุ๊บปุ๊บ เขาเก่งกว่าตรงที่นะหมัดธรรมดาของผมเนี่ยไม่สามารถโจมตี narumi ได้ damage เท่ากับเหมือน skill นะผมเนี่ยแต่การโจมตีธรรมดานะครับผมจะทำให้ damage ลดไปเยอะเลยนะ หรือว่าตัวบอสตัวนี้นะครับผมเขากัน damage melee นั่นเองนี่แต่ไม่กัน damage skill นะ skill นี้ยังคงโจมตีแรงอยู่นะครับผมแต่ก็ค่อนข้างจะ damage หายไปสักเล็กน้อยนะครับผม นี่ แต่ตัวคลิกขวานี่ก็ยังแรงอยู่นะครับผมยังใช้ได้อยู่นะ แนะนำว่าให้เปิด buff นะครับผมนี่ ตีให้ครบ5ครั้งนะครับผม แล้วก็เปิด buff นี่ buff โจมตี แล้วก็ buff ดูดเลือดนะครับผม ทำให้เราสู้ง่ายขึ้นนะ นี่เปิด buff ต่อแล้วก็ตีนะครับด้วย skill โอเคเอาจริงตัว narumi เนี่ยอาจจะไม่ยากขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าผมจะต้องแปลงร่างเป็นไคจูไหม การที่ทำให้ผมแปลงร่างเป็นไคจูนี่คือวัดระดับความยากของบอสอยู่นะครับ อุ้ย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 ชิบหายละอุ้ยเกือบไม่ทันนะฮะ ลอง3 4 5ตึ๊บตี skill R โอเคนะครับผมบอสตอนนี้ที่ทำให้ผมแปลงร่างเป็นไคจูได้ก็มีบอสหมายเลข9นะผมไคจูหมายเลข9นะ นอกนั้นยังทำให้ผมแปลงร่างไม่ได้นะผมโอ้ยแต่เหมือน narumi เนี่ยจะทำให้ผมแปลงร่างแล้วเนี่ย นะครับ ดูซิว่าบอส narumi เนี่ยผมจะเอาลงโดยที่ยังใช้ร่างคนอยู่หรือเปล่านะครับ เฮ้ยผมก็อิมูได้เหมือนกันนะฮะ มี skill ที่แบบเป็นอมตะอยู่ ยังได้อยู่ยังได้อยู่อุ้ยอุ้ย ตัวบอส narumi นะครับผมก็จะมี skill ulti แบบเมื่อกี้นะผมที่ทำให้ตัวเองเป็นอมตะนะครับแล้วก็ทำ damage วงกว้างกว้างมากด้วย นะซึ่งค่อนข้างจะโกงนะครับในระดับหนึ่งเลย โอเคผมว่าบอสตัวนี้นะผมค่อนข้างจะอยู่ในระดับที่ยากอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ ด้วย skill ที่ค่อนข้างจะหลบหลีกเนี่ยนะผม หลบหลีกได้ยากแล้วก็ มี skill ที่ติด immune นะผมหลาย skill ตีไป ตีไปนะครับผมดูเหมือนว่าผมอาจจะต้องใช้ร่างไคจูแล้วนะ นี่นะครับตีไปปุ๊บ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 โอเคโอเค ตีไปนะครับ2 3 4 5โอเคตีที่ขวาตี skill E ปุ๊บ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  โอเคผมเอาโชว์ดีกว่านะแปลงร่างเลย โอเคแปลงร่างเป็นไคจู โอเคซัดต่อได้ 4 5ตึ๊บที่ขวาตันตึ๊บจับเวียงลงตูมต่อยคีตัวซีตุ่ม stun 2 3 4 5ที่ขวาต่อต่อย1 2เอ้ยนี่1 2 3 4 5 skill E skill R จับตูมลงนี่นะครับผม 4 5โอเคตีตุ๊บต่อยตีจับปุ๊บโอ้จับไม่โดนนะจับไม่โดน ยังไม่ได้จับเลยนี่นะครับผมจับแล้วตีตุ๊บต่อย skill ต่อยตุ๊บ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 คลิกขวาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ skill ต่อย ulti โดดลงตูมเอาไม่ตายด้วย นี่นะครับผมก็ประมาณนี้นะ โอเคนะฮะ จบไปแล้วนะผมสำหรับการ Solo บอสทุกตัวนะฮะ ตอนนี้คะแนนที่ ผมให้เยอะที่สุดนะครับผมเป็นบอสที่ยากที่สุดตอนนี้คือบอสไคจูหมายเลข9นะครับ <laughs> เลือดน้อยสุดจริงนะครับแต่ damage ก็แรงสุดเหมือนกันนะครับและแถมใช้ skill ยิงบ่อยด้วย นะถ้าใครไม่เจอนะผมอาจจะไม่รู้นะว่ามันยากขนาดไหนนะฮะ ไคจูหมายเลข9เนี่ยนะ รองลงมาก็จะเป็นของตัวของ narumi นะผมที่ทำให้ผมต้องแปลงร่างเป็นไคจูเหมือนกันนะฮะ แต่ก็ยังพอสู้ได้ในระดับที่ ไม่ถึงขั้นยากแบบยากมากนะครับผมอาจจะอยู่ในระดับที่ยาก ยากเกือบมากนะครับ เอาเป็นว่าถ้าไคจูหมายเลข9นะครับผม พอผมให้ยากที่สุดก็น่าจะให้คะแนนความยากอยู่ที่5เต็ม5นะครับผม5ดาวไปเลยความยาก5ดาวนะครับ narumi เนี่ยก็จะอยู่สัก4ดาวนะฮะ ส่วนตัวรองลงมาก็จะเป็นตัวของ นิโคลัสนะครับผม นิโคลัสเนี่ย ผมจะให้อยู่ที่3ดาวนะครับผม ผมยังไม่ต้องแปลงร่างเป็นไคจูนะฮะแล้วก็เลือดก็ กินเกินครึ่งไปหน่อยนึง น่าส่วนตัวอันดับที่4นะครับผมที่ อิซาโอะนะครับผมระดับความยากอยู่ที่3ดาวนะครับ ไม่ยากมากนะปานกลางแล้วกัน ใคร เก่งน้อยกว่านิโคลัสหน่อยหนึ่งนะครับ ส่วนตัวไคจูที่ตีง่ายง่ายง่ายที่สุดเลยนะผม บอสที่ตีง่ายสุดก็คือ <laughs> บอสไคจูหมายเลข10นะครับ นั่นแหละบอสตัวนั้นง่ายสุดแล้วนะครับให้ระดับความยากอยู่ที่1ดาว นะครับค่อนข้างจะตีง่ายนะครับเป็นบอสที่ใครๆก็ตีได้นะฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการ Solo บอสในวันนี้นะครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้จ้ะไว้เจอคลิปต่อไปไปแล้วจ้า